ติดฐานนะครับ นครเสาเล้านะครับ ติดฐานหลายเติบนะครับ ติดฐานหลายนะครับ โน้มไหลอีกคือเก่านะครับ โอ้ยนะฮะ ติดหลายนะครับ ติดฐานหลายเลยนะครับ ไหลอยู่แล้ว แล้วลุ้นกันไปครับ โอ้ยเนาะ ติดฐานหลายเลยนะครับ บักเครื่องบังหมดนะครับ บ่ธรรมดา
เอาโยกได้เลย เบาแล้ว เบาแล้ว โยกแล้ว โยกแล้ว โยกแล้ว
นั่งฐานดนนะครับ เจิดไปแล้ว 40 ลุ้นระดับครับ ลุ้นกันไปครับ ลอยตามลมนะครับ เป็นร่องนะครับ บ่สูงปานใดนะครับ แต่ลุงหลอดบ่เห็นนะครับ ว่าเพิ่นนอนๆ นะครับ บ่เห็นนะครับ คันเห็นมันสิซุบ
ปัดมา ปัดมา ปัด
เดี๋ยวเบิ่งนะเจ้า
ฮอดปลายตาลแล้ว
ฮอดปลายตาลแล้ว
ฮอดปลายตาลแล้วนั่น เทิงปลายตาล
ฮอดปลายตาล เทิงปลายตาล
เทิงปลายตาลนั่น
อ๋อ เห็นแล้ว แล้ว โอ้ย ถ้าสิฮอดเห็นปลายตาลนะครับ เออ
ฮอดปลายไม้
ฮอดปลายไม้ นี่ตึง 300 พอดีแท้นะครับ นครเสาเล้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ